สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรแพง FC หลาน้อยองค์หญิงครับ มาพบมาพ้อกับช่องชิต เมืองอาจ ชาแนล คือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ผมพาพี่น้องมาทำบุญครับพี่น้องมื้อนี้ทำบุญคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ ผมเช็คอินอยู่ที่ อาศรมฤาษีเณรครับพี่น้อง อาศรมฤาษีเณรอยู่อำเภอบางไทรครับ อยุธยาครับพี่น้อง นี่ครับ ผมมากันเห็น สวยงามครับพี่น้อง
ทุกท่านนะครับก็เดินทางมาแล้วนะครับก็
สวยงามครับพี่น้องเนี่ย
เดินไปทางจากบนโต๊ะอย่างนี้ก่อนนะครับณจุดแรกนะครับนั่งลงนะครับ
ไปเลยครับผมผมสิพา พี่น้องไป
ก็
กราบไหว้ครับพี่น้อง
ที่เข้ามานะครับ เราก็ได้ขึ้นมานะครับตรงนี้ ขอพรต่อท่านในฐานะของปู่ได้เลยนะครับตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดแรกนะครับในการกราบไหว้เรามาขอโชคขอพรนะครับตรงนี้องค์บรมครูฤาษีโพธินะครับใหญ่ที่สุดนะครับในบรรดาปู่ฤาษีทั้ง108พระองค์นะครับตรงนี้
ครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันหยุดนะครับพี่น้อง เป็นวันพระ คนก็สิ ทยอยมาหลายแล้วครับพี่น้องนี่ ผมสิพาพี่น้องไป
นะครับเราก็มากราบไหว้มาขอพรก่อนนะครับจุดแรกนะครับตรงนี้
ไหว้ ขอพร ขอโชคขอลาภครับพี่น้อง
นะครับแล้วมาขอโชคขอพร
กุมารทองเจ้าสัวครับพี่น้อง
ผู้คนมาขอแล้ว
คนครับ คนต่อคิวนะครับพี่น้อง
ความสำเร็จนะครับมากมายนะครับที่ท่านดูกองทัพทองนะครับเป็นจุดต่างๆนะครับตรงนี้ที่เขาขอแล้วประสบความสำเร็จก็นำทัพทองมาถวายให้กับปู่นะครับเป็นชื่อของปู่นะครับที่ปู่ชอบนะครับที่ความหมายดีๆ
คนหลายครับพี่น้อง คนหลาย
และเราจะมีโชคมีลาภมีเงินมีทองนะครับผมจะได้ทรัพย์เงินทรัพย์ทองให้กับเรานะครับตรงนี้นะครับเราจะมา อธิษฐานนะครับขอพรนะครับร่วมกัน
นี่ครับ น้ำแดง น้ำแดงที่เอามา
บอกปู่นะครับขอบารมีปู่
ขอพรครับพี่น้อง น้ำแดง เบิ่งกองเป็นภูเขา
นะครับช่วยเป็นโชคเป็นดวงให้ลูกนะครับ ให้ลูกประสบความสำเร็จในสิ่งที่ลูกขอนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะครับการค้าการขายเรื่องบ้านนะครับเรื่องสุขภาพร่างกายนะครับเรื่องที่ดี
นี่ครับ กุมารทองเจ้าสัว เจ้าสัวครับพี่น้อง
นะครับให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะครับตรงนี้นะครับ ในพานก็จะมีไม้กวาดหรือไม้พับป่านะครับตรงนี้ก็เอาให้พร้อมเลยนะครับทำทีเดียวไม่หมดนะครับตรงนี้นะครับร่วมทำบุญ
มื้อนี้คนหลายครับพี่น้อง มื้อนี้คนหลาย
อธิษฐานเสร็จแล้วก็ตักแล้วก็เรื่องมาที่ต้นมะขามรากไม้นะครับต่อมานะครับตรงนี้แล้วก็นำฟักทองมาถวายให้กับปู่ก็วางพร้อมไปบนกองนะครับโดยเราก็จับยาวๆนะครับเราก็อธิษฐานว่าจะที่ทางยาวของเฉพาะด้านในซ้ายมือคือทางตรงนี้
ครับพี่น้อง ผมพาพี่น้องมาไหว้พระครับพี่น้อง ไหว้พระครับ
ด้านล่างนะครับในพานเราก็มีธูปอยู่ลูกเดียวตรงนี้นะครับก็
สวยงามครับพี่น้อง
ทุกท่านยกมือด้วยนะครับนะครับต่อมาต่อไปนะครับเราก็เตรียมทุก สิ่งที่เขามาตามหานะครับตรงนี้นะครับแล้วท่านก็วางไป
มีหลายหม่องครับพี่น้องหลายหม่องที่ ให้เฮากราบไหว้ครับพี่น้อง
ครับก็ต่อแถวกันขึ้นมาได้เลยนะครับก็เตรียมปัจจัยท่านละ100
ครับพี่น้องนี่เป็นสถานที่อีก แห่งหนึ่งครับ
บาทในการสร้างผ่านปูนบนพระทองถวายให้กับองค์บรมครูปู่ฤาษีพรหมเมธนะครับณจุดแรกเราเดินทางมาแล้วนะครับเราก็เดินตรงมาด้านบนยังศาลาบุญช่วยแห่งนี้ก่อนนะครับก็เตรียมปัจจัยของท่านท่านละ100 บาทนะครับหยอดใส่ตู้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ลงชื่อสมุนของเราไว้ในสมุดนะครับลงท้ายด้วย100 บาทไปด้วยนะครับลงท้ายไปด้วย100 บาทนะครับแล้วก็มาหยิบพานครูนะครับยกพานครูไปจุดธูปนะครับไปกราบไหว้ขอพรนะครับต่อหน้าองค์ปู่ได้เลยตรงนี้ได้พานครูแล้วก็จุดธูปให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มานั่งตรงหน้านะครับก็ ในพานของเราก็จะมีไม้ผ้าป่าหรือไม้ถวายนะครับตรงนี้ก็ใส่ปัจจัยไว้ให้พร้อมนะครับแล้วแต่จะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ
สวยงามครับพี่น้องสวยงาม
เวลาอธิษฐานขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้มาปักเลยนะครับปักไปที่ต้นผ้าป่าซ้ายมือนะครับแล้วก็ฟักทองแล้วก็ยกออกจากพานถวายให้ปู่นะครับตรงนี้นะครับในพานก็จะมีธูปตัวเลขนะนี้แล้วเราก็เดินตรงไปข้างล่างนะครับตรงไปเลยหลังพ่อครูองค์ใหญ่ตรงนั้นก็
นี่ครับผมพาพี่น้องมา ศาลาบุญช่วย อาสมฤาษีเณรธาตุ
จะมีน้องกุมารทองเจ้าสัวเฮงองค์ใหญ่อยู่ตรงนั้นที่
ตะกุล
ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะเจอกับน้องนะครับเราก็ไปหาน้องได้เลยนะครับไปบูชาพานน้ำแดงไปถวายให้กับน้องกุมารเจ้าสัวเฮงนะครับตอนนี้กำลังฮอตมาก
คนหลายครับพี่น้องคนหลายแล้วครับ มันก็สิมีวัตถุ ให้เช่าครับพี่น้องวัตถุมงคล ได้มาต้อง มากราบไหว้ครับฤาษีครับ พี่น้อง FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งถ้าอยากมา ทำบุญกับมาได้ครับพี่น้องอยู่อำเภอบางไทรครับ ภาคพระนครศรีอยุธยาครับพี่น้อง
ครับก็ เรียนเชิญนะครับลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะครับที่เดินทางมาในช่วงเช้าวันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับทุกคนก็จะเริ่มทยอยกันมาแต่เช้านะครับก็ในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็เดี๋ยวประมาณสัก9 โมงโดยประมาณนะครับอาจารย์ท่านศรีเนก็จะลงมารับลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็จะมีนะครับในการร่วมทำบุญต้นสารบริจาคทานนะครับตรงนี้เดี๋ยวท่านใดนะครับที่พร้อมที่จะอยู่นะครับอยากจะร่วมบุญกับท่านอาจารย์ฤาษีเนรครับแถบช้างเอราวัณนะครับไม่ต้องรีบต้องร้อนใจเย็นๆนะครับอธิษฐานปัจจัยใส่ตู้ให้เรียบร้อยนะครับปัจจุละ100 บาทนะครับตรงนี้เรามาร่วมบุญด้วยกันก่อนนะครับหลังจากนั้นก็มาลงชื่อทำบุญของเราให้เรียบร้อยที่สมุดแล้วลง100 บาทไว้ท้ายสมุดด้วยนะครับทุกท่านนะครับ แล้วก็มายกพานครูนะครับมาจุดธูปกราบไหว้ขอพรตรงหน้าองค์ปู่ได้เลยตรงนี้นะครับจุดธูปให้เรียบร้อยแล้วก็มานั่งอธิษฐานขอพรนะครับในพานก็จะมีไม้สวรรค์หรือไม้พระป่านะครับตรงนี้ก็ร่วมทำบุญกับประชาของเรานะครับก็เหน็บไปให้พร้อมเลยนะครับเหน็บไปให้พร้อมเลยนะครับเดี๋ยวเวลาคนเยอะนะครับเราก็จะทำให้รอบเดียวกันจบเลยนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็อธิษฐานเสร็จแล้วก็ไปปักไม้สวรรค์ก่อนจุดแรกนะครับแล้วก็
ครับพี่น้อง
ยกพานฟักทองถวายให้กับปู่นะครับส่วนพวงมาลัยก็จับยาวๆอย่าไปม้วนทำอะไรให้ชีวิตเรายืดยาวจะได้ไม่ติดไม่ขัดนะครับตรงนั้น
เป็นฤาษีครับพี่น้อง องค์ใหญ่ครับพี่น้อง
นะครับแล้วก็เดินผ่าน ตรงหน้าองค์ปู่มาคือผ่านเจ้าหน้าที่ของเรานำธูปนะครับไปปักด้านล่างซ้ายมือนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นการจบการกราบไหว้ขอพรนะครับทุกตัวเลขนะครับเราจุดดูได้เลยนะครับก็อีกไม่กี่วันแล้วก็จะถึงวันรวยนะครับตรงนี้แล้วก็ จุดเสร็จแล้วก็ได้เห็นตัวเลขเราก็ถ่ายรูปเอาไปดูแล้วเก็บไว้นะครับ
พาไป ไหว้ ท้าวเวสสุวรรณครับพี่น้อง สถานที่ร่มเย็นร่มรื่นดีครับพี่น้อง
ครับก็ยินดีต้อนรับกับลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะครับที่เดินทางกันมาแต่เช้านะครับอย่างสถานลานบุญอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับเดินทางมาถึงแล้วก็ขอให้คนมานั่ง ต่อเลยนะครับจุดแรกนะครับเราขึ้นมากราบไหว้ขอพรนะครับพวงมาลัยของปู่ฤาษีพรหมเมธนะครับจุดแรกนะครับตรงนี้ก็เป็นปัจจัยท่านละ100 บาทนะครับการกราบไหว้ขอพรปู่นะครับคือพานครูกับฟักทองนะครับที่เราจะต้องมาถวายให้กับปู่นะครับเราทำอะไรแล้วเราจะได้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองนะครับปู่จะได้ควักเงินควักทองให้กับเรานะครับตรงนี้นะครับเป็นความหมายดีๆนะครับการถวายพานครูกับฟักทองนะครับปัจจัยของท่าน100 บาทนะครับอธิษฐานให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็หยอดใส่ตู้นะครับแล้วก็มาเขียนชื่อตระกูลของเราไว้ในสมุดนะครับตรงท้ายไว้ด้วยนะครับลงท้าย100ไว้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มายกพานครูนะครับมาจุดธูปกราบไหว้ขอพรตรงหน้าองค์ปู่ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับเรามาขอพรนะครับก็ทำดีกันแล้วนะครับอยากขออะไรต่อหน้าองค์ปู่ก็อธิษฐานขอพรได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะครับ
นี่ครับพี่น้องท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ครับพี่น้อง
หรือทำธุรกรรมธุรกิจนะครับใดๆก็อธิษฐานขอพรได้ต่อหน้าขอพรปู่ช่วยเปิดโชคเปิดดวงให้ลูกนะครับขอให้ประสบความสำเร็จเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับณตรงนี้จุดนี้นะครับ นะครับก็ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆต่อแถวกันขึ้นมานะครับในการกราบไหว้ถวายพานครูกับฟักทองนะครับจุดแรกนะครับจุดนี้นะครับท่านมาแล้วก็ขอให้เดินตรงขึ้นมาจุดแรกก่อนนะครับเรามาในช่วงเช้านะครับเราก็
สวยงามครับพี่น้องร่มรื่น
มากราบไหว้ขอพรนะครับปู่ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับวันนี้เราจะทำบุญ
เย็นสบายครับพี่น้อง มาทำบุญแล้วก็มา พักผ่อน
ด้านบนแล้วเราก็ลงไปหาท้าวกุมารเจ้าสัวเหงนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับหลังพระพรหมองค์ใหญ่นะครับตรงนั้นที่มีกองน้ำแดงล้อมรอบนะครับเยอะๆนะครับตรงนั้นที่มีผู้คนนะครับ
พี่น้องเมื่อคลิปนี้แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ชิตเมืองอาจ Channel ในเด้อครับพี่น้อง
ขอโชคขอลาภสามตัวสามตัวสี่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับ
รู้ตามตัวเลขต่างๆนะครับตรงนี้นะครับขอแล้วประสบความสำเร็จได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่พวกโตกันมากมายนะครับก็
ที่สำคัญก็ ฝากกด ถูกใจปรบมือด้วยนะครับ เพื่อการมองเห็นครับเปิดการมองเห็น
ได้เดินทางมายังสถานลานบุญอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับแล้วก็นำสิ่งของนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำแดงขนมนมเนยของเล่นหรือจะเป็นไก่ KFC หรือพิซซ่านะครับตรงนี้ที่นำมาถวายให้กับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ